สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room หลังจากห่างหายไปฝ่าฟันกับเทศกาลกีฬาสีมา วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับวิดีโอล่าสุดของ League of Legends เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้หายคิดถึงผมกันแล้ว ซึ่งใน LOL เนี่ยสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นตื่นเต้นมากที่สุด ก็ต้องเป็นการมาถึงของแชมเปี้ยนใหม่ๆ ซึ่งทาง Riot เนี่ยก็พยายามที่จะเข็นแชมเปี้ยนใหม่ๆที่มีเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามหน้าท้องของเซตไปจนถึงกล้ามเนื้อต้นขาของคีอาน่าซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพวกเขาเนี่ยทำออกมาได้ ดีมากเลย ส่วนแชมเปี้ยนที่จะมาถึงเป็นรายถัดไปเนี่ยทาง Riot เขาก็ได้ออกมาบอกข้อมูลคร่าวๆเอาไว้แล้ว ซึ่งเหล่าผู้เล่นเนี่ยก็ใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการคาดเดากันไปต่างๆ นานา ว่าใครจะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ที่จะเข้ามาใน Summoner Rift ของพวกเรา ซึ่งทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเต็งที่โดนคาดเดาเป็นอันดับแรกๆเนี่ยก็คือพี่ชายของสุดยอดมะเร็งอันดับหนึ่ง Yone The Wind Chaser นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงทั้งความเป็นไปได้ที่พี่ชายคนนี้เนี่ยจะได้มาโผล่ใน League of Legends นอกจากนั้นยังจะพูดถึงแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งที่ว่ากันว่าจะออกมาพร้อมกับอีเวนต์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย เอาละถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่ากับวิดีโออัปเดตข้อมูลแชมเปี้ยนใหม่ jungle น่ากอดกับชายในหน้ากากสุด edgy ครั้งแรกที่พวกเราได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับแชมเปี้ยนใหม่ทั้งสองตัวนี้ ก็คือตอนที่ Riot เขาปล่อยคลิป Champions in Season สองพันยี่สิบ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงภาพรวมของ line-up แชมเปี้ยนใหม่ๆ ที่พวกเขาได้ทำออกมาในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า แล้วก็พูดถึงทิศทางของแชมเปี้ยนที่จะมาในอนาคต ซึ่ง Riot Reef ทรี ก็ได้บอกว่าหลังจากการ rework Fiddlesticks แล้วก็ Volibear จบลงเนี่ย พวกเขาจะโฟกัสไปที่การออกแชมเปี้ยนใหม่ไปตลอดปี สองพันยี่สิบ โดยแชมเปี้ยนที่จะออกมาเป็นอันดับถัดไปคือ สอง แชมเปี้ยนที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของ Summer Event โดย Reef ทรี เนี่ยเขาบอกว่าอีเวนต์นี้จะมาพร้อมกับ Jungler แสนน่ารักน่ากอดตัวใหม่ ตามมาด้วยแชมเปี้ยนสวมหน้ากากที่ไม่ยอมตาย ซึ่งใน Reddit Post ล่าสุดของเดือนมิถุนายน Reef ทรี ก็ได้บอกข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแชมเปี้ยนทั้งสองตัวให้เราได้รู้ โดยสำหรับแชมเปี้ยนป่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกพวกเขาเนี่ยไม่รู้จะเลือกอะไรระหว่าง Assassin สายลอบฆ่า หรือ Skirmisher สายต่อสู้ตรงๆ แต่เมื่อผงแห่งความฝันเนี่ยมันเริ่มปลิวหายไป พวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะไปทาง Skirmisher ที่มีระยะกลางๆ และต้องเข้าออก fight ตลอดเวลา ส่วนแชมเปี้ยนสวมหน้ากากนั้นจะมี role เป็น Assassin ทีนี้ผมจะขอย้อนกลับไปที่วิดีโอ Champions in Season สองพันยี่สิบ ซึ่งในส่วนก่อนที่จะพูดถึงแชมเปี้ยนใหม่ทั้งสองคนนี้เนี่ย Reef ทรี เนี่ยเขาได้พูดถึงทิศทางในการสร้างแชมเปี้ยนใหม่ โดยสร้างจากตัวละครที่มีอยู่แล้วในจักรวาลเนื้อเรื่องของ League of Legends โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้ทดลองไอเดียนี้กับไคสะเป็นคนแรก และหลังจากที่มันประสบความสำเร็จเนี่ย พวกเขาก็เลยตัดสินใจออกเซนนาที่เป็นที่รู้จักดีของทุกคนเนี่ยออกมาเป็นแชมเปี้ยนในงานครบรอบ สิบ ปี ซึ่ง Reef ทรี เนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเขาคิดว่า การนำตัวละครที่มีอยู่แล้วในเนื้อเรื่องมาปรับให้กลายเป็นแชมเปี้ยนในเกมเนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องของเกมดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยอีกว่าให้พวกเราเนี่ยรอพบกับคนอีกคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในปีนี้ได้เลย ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้ไม่ว่าเจ้าไหนเนี่ยก็ออกมาฟันธงแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าแชมเปี้ยนใหม่คนที่เป็น assassin เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณพี่ Yone ของมะเร็งผู้เป็นที่รักของพวกเรา ซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็น keyword ของคำว่าไม่ยอมตายแล้วก็ปีศาจที่ควรถูกทิ้งเอาไว้ในอดีต อีกเหตุผลหนึ่งก็คือภาพประกอบอีเวนต์ซึ่งเป็นภาพของต้นไม้ โดยตอนที่ Reef ทรีเขาพูดถึงแชมเปี้ยน jungle เนี่ยดอกไม้ด้านบนเนี่ยมันจะมีแสงสว่างส่องขึ้นมา ส่วนดาบด้านล่างเนี่ยก็เปล่งแสงสีแดงเมื่อพูดถึงแชมเปี้ยน assassin ด้วย ซึ่งดาบเล่มนี้เนี่ยมันดันไปคล้ายกับดาบของ Yone ที่อยู่ในรูปของการ์ดในเกม Legends of Runeterra โดยทาง Riot เนี่ยก็เคยได้บอกออกมาแล้วว่าเนื้อเรื่องใน Legends of Runeterra เนี่ยมันถือเป็นเนื้อเรื่องที่ canon แล้วก็ Official เพราะงั้นคนก็เลยเอาสิ่งนี้เนี่ยไปเป็นเหตุผลหลักในการเดาว่าแชมเปี้ยนคนต่อไปเนี่ยจะต้องเป็น Yone อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามที่ว่าไอ้แชมเปี้ยนคนใหม่นี้เนี่ยจะใช่ Yone หรือเปล่า เราก็ต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับ Summer Event ที่ทาง Riot เนี่ยเขาบอกว่าแชมเปี้ยนทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นตัวชูโรงกันก่อน Summer Event ที่จะมาถึงในอีกไม่นาน จะมาจากเทศกาลจริงๆ ที่มีอยู่ในเนื้อเรื่องของจักรวาล League of Legends มันคือเทศกาลที่เหล่าคนเป็นเนี่ยจะกลับไปเยี่ยมเยือนญาติแล้วก็ครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว ติดต่อกันผ่านดอกไม้วิเศษของต้นไม้แห่งวิญญาณ ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยทาง Riot เขาก็ได้แอบ teaser ออกมาบ่อยอย่างสังเกตเห็นได้ชัดมากๆ ซึ่งชื่อของมันก็คือเทศกาล Spirit Blossom ของชาวไอโอเนียนั่นเอง เทศกาล Spirit Blossom เนี่ยจะเป็นการฉลองที่เกิดขึ้นทุกปีในประเทศไอโอเนีย เป็นเทศกาลที่เหล่าศิลปินต่างๆ จะนำผลงานของตัวเองออกมาจัดแสดงในที่สาธารณะ เหล่าผู้คนเนี่ยจะพากันไปรวมตัวที่วัดวาอารามที่ใกล้ที่สุด เพื่อมอบความเคารพแด่เหล่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว และรับคำอวยพรสำหรับโชคลาภ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเชงเมงนั่นแหละ ซึ่งไอ้ต้น Spirit Blossom เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ดอกไม้ที่มันออกมาเนี่ยจะสามารถเป็นสื่อที่ไว้ติดต่อกับคนตายได้ แต่ไอ้ดอกไม้เนี่ยมันก็ไม่ออกดอกมาหลายปีแล้ว เนื่องจากการหลั่งเลือดที่เกิดขึ้น จากการรุกรานของชาวน็อกซัส แต่ในที่สุดมันก็เริ่มกลับมาบานอีกครั้ง ซึ่งหากเราดูในเรื่องสั้นเรื่อง Perennial เนี่ย เราจะเห็นได้ถึงรายละเอียดของเทศกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นการฝังเศษดาบทั่วตัวบ้าน การสวมใส่หน้ากาก หรือการดื่มชาพร้อมกับชมดอกไม้ ราวกับเทศกาลฮานามิของญี่ปุ่น โดยล่าสุดเนี่ยทาง Riot เขาก็ได้ปล่อยภาพ skin ลายของ Spirit Blossom ออกมาในงาน Anime Expo Live และบอกว่า skin ชุดนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจาก Anime เนี่ยสูงมากๆ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ทำงานกันหนักมากเพื่อที่จะสร้างโลกของ Spirit Blossom ขึ้นมา และไอการที่อีเวนต์ฤดูร้อนนี้เนี่ยมันจะยึดเทศกาล Spirit Blossom เป็นธีม ก็แปลว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆที่แชมเปี้ยนทั้งสองตัวที่จะออกมาในอีเวนต์นี้ จะมาจากไอโอเนียกันทั้งสองคน โดยเฉพาะไอแชมเปี้ยน Assassin เนี่ยซึ่งเข้ากับธีมของ Spirit Blossom มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากาก หรือเรื่องที่การที่เทศกาลนี้มันเกี่ยวข้องกับการกลับมาของคนตายเองเนี่ย มันก็ดูจะพอยไปทาง Yone มากๆเลยทีเดียว และถึงแม้มันจะดูเหมือนว่า Riot เนี่ยเขาจะปล่อยแชมเปี้ยนไอโอเนียแบบติดต่อกันมากเกินไปหากนับตั้งแต่เซต แต่หากเราย้อนกลับไปดูการออก lore ผ่านเรื่องสั้นต่างๆ เราก็จะได้เห็นว่ามันปูทางสู่การรุกรานครั้งที่ สอง ของน็อกซัสที่จะเกิดขึ้นที่ไอโอเนียอยู่มากเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น เรื่อง Sisterhood of War เนี่ยที่เป็นการกลับมาตามหาตัวของริเวนโดยเหล่าเพื่อนร่วมรบเก่าของเธอ ซึ่งในเรื่องนี้นอกจากจะทำให้เราได้เห็นความเป็นไปในน็อกซัสแล้ว ในตอนที่ สอง ของเรื่องสั้นนี้ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงลักษณะดินแดนของไอโอเนียมากขึ้น มันเป็นดินแดนที่สวยงามราวกับฝัน มีธรรมชาติที่มีเวทมนต์หลั่งไหลอยู่ภายใน แล้วก็มีทัศนียภาพที่แสนจะเหนือจริง นอกจากนั้นไม่นานมานี้เนี่ยยาสุโอะยังเพิ่งได้รับเรื่องสั้นใหม่อีกด้วย ซึ่งก็จะเล่าถึงช่วงเวลาหลังจากที่เขาได้รับการยกโทษจากความผิดที่เขาไม่ได้ทำ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่ายาสุโอะเนี่ยยังไม่ยกโทษให้กับตัวเอง และไอ้เรื่องสั้นนี้เนี่ยมันก็มีชื่อที่แสนบังเอิญบังเอิญอย่างน่าสงสัยว่า Brotherhood อีกด้วย ซึ่งมันเนี่ยก็เล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพี่น้องที่ยาสุโอะเนี่ยไปเจอกลางถนน ในขณะที่เล่าถึงความคิดเกี่ยวกับพี่ชายของตัวเองในตัวยาสุโอะด้วย ซึ่งเรื่องสั้นทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมันก็ดูจะเป็นการย้ำเติมการคาดคะเนของผม ที่ว่าแชมเปี้ยนใหม่ทั้งสองตัวเนี่ยจะต้องมาจากไอโอเนีย นอกจากนั้นจากข้อมูลล่าสุดที่ทีมพัฒนาเขาได้ออกมาแชร์เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเจ้า jungler เนี่ยเธอเป็นเพศหญิง มีนิสัยขี้อาย แล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นยังมีความสามารถที่ทำให้เกิดภาพหลอนทำให้ความรู้สึกช้าลงจนเหมือนกับง่วงนอน แล้วก็ให้ความรู้สึกของความอบอุ่นปลอดภัย รวมถึงเธอเนี่ยมีผงสีม่วงกระจายออกมาอีกด้วย และล่าสุดเนี่ยใน พี บี อี เนี่ยมันมีข้อมูลของประโยคพูดลึกลับที่พูดถึงชื่อ Lilia แล้วก็ยังมีไอเทมที่ชื่อว่า Lillia's Haiku เพิ่มเข้ามาด้วย เพราะงั้นแชมเปี้ยน jungle ใหม่ของเราเนี่ยจะต้องมีชื่อว่า Lilia อย่างแน่นอน และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้มีภาพ leak ที่ว่ากันว่าเป็น splash art ของเธอออกมาอีกด้วย ซึ่งหากเราดูตามข้อมูลที่มีเกี่ยวกับเธอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผงความฝันสีม่วง อาวุธที่เป็นคทาซึ่งก็ดูสามารถใช้ต่อสู้ได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล มันก็ดูจะตรงกับคอนเซปต์ที่ทาง Riot เขาปล่อยออกมาให้เราได้รู้ทุกอันเลย และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือตะเกียงที่ผูกเอาไว้กับคทาของเธอเนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนกับไอเทม Lillia's Haiku เมากๆเลยทีเดียว เพราะงั้นภาพ leak นี้เนี่ยผมว่าน่าจะใช่แบบประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูข้อมูลล่าสุดของแชมเปี้ยนนักฆ่าหน้ากากสุด edgy คนนี้กัน คือข้อความอธิบายเนี่ยได้บอกว่าเขาคนนี้เนี่ยสัมผัสได้ถึงตัวตนที่แสนมืดมนในตัว โอ้โห edgy มาก และเขาเนี่ยก็มองเห็นตัวเองในร่างที่ใส่หน้ากากอยู่ แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยถืออาวุธอยู่สองอัน โดยอันนึงเนี่ยตัวเขาเองจำได้ แต่อีกอันนึงเนี่ยเขาไม่รู้จัก แต่ว่าไอ้ตัวตนดำมืดในตัวเขาเนี่ยมันรู้จัก แล้วหลังจากนั้นความโกรธของเขามันก็พุ่งขึ้นมา ก่อนที่เขาเนี่ยจะพยายามต้านทานมันไว้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้แล้วว่าแชมเปี้ยนหน้ากากคนนี้มีดาบสองเล่ม ซึ่งก็จะตรงกับ Yone ที่มีสองดาบพอดีเลย แต่เนื่องจากเขาจำอาวุธอีกอันนึงไม่ได้เนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวตนในตัวเขามันดันจำได้ แปลว่าไอ้ตัวตนตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับอาวุธ ซึ่งไอ้ตัวตนที่มีความเกี่ยวข้องกับอาวุธเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากพวกดาคิน เพราะงั้นแชมเปี้ยน assassin คนใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็น Yone ที่ทำการรวมร่างกับอาวุธดาคินแล้วกลับมาจากความตาย โดยที่ยังถือดาบของตัวเองอยู่ไว้เล่มหนึ่ง แต่จริงๆแล้วไอ้อาวุธดาคินเนี่ยมันต้องออกหาพลังชีวิตในการอยู่รอดตลอดเวลา และหากไม่ได้พลังชีวิตเนี่ยมันก็จะต้องดึงพลังชีวิตของผู้ถือจนทำให้คนคนนั้นเนี่ยตายไป เพราะงั้นหาก Yone ตายไปแล้วเนี่ยถึงจะได้อาวุธดาคินมาก็ไม่น่าจะทำให้เขากลับมามีชีวิตได้ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไออาวุธดาคินชิ้นนี้เนี่ยมันใช้ความสามารถในร่างกายที่หลงเหลืออยู่ของ Yone ในการออกตามล่าหาพลังชีวิตต่อ ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่จะสามารถทำให้ Yone ที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิตโดยที่ไม่ต้องใช้ดาคิน ซึ่งก็ได้ถูกโชว์ให้เห็นในเรื่องสั้น Sisterhood of War ตอนที่สอง ที่เราจะเห็นว่ามีชาวไอโอเนียเนี่ยที่สามารถใช้เสียงเพลงในการปลุกชีพให้ซากศพที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งถึงแม้ในเรื่องสั้นเนี่ยไอเหล่าซากศพพวกนั้นจะไม่ต่างอะไรกับซอมบี้ปกติ แต่มันก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าในไอโอเนียเนี่ยมีเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับการคืนชีพ ไม่แน่ว่า Yone เองก็อาจจะถูกเวทมนต์เช่นเดียวกันเนี่ยปลุกชีพให้กลับขึ้นมา เพื่อกลับมาแก้แค้นน้องชายแสนรักที่เคยสังหารเขาก็เป็นได้ และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอของเราในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆคิดว่าแชมเปี้ยน assassin ที่จะมาใหม่เนี่ยจะเป็น Yone หรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะเมื่อนำหลักฐานทั้งหมดที่ผมได้เล่าไปแล้วในวิดีโอเนี่ยมารวมๆกันเนี่ยมันก็ดูบังเอิญเกินบังเอิญมากๆแต่การที่ Spirit Blossom เนี่ยมันออกมาเป็น skin line อย่างที่ Riot เขาบอกเนี่ยก็แปลว่าเรื่องเอ่อเนื้อเรื่องเกี่ยวกับไอโอเนียเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิด มันอาจจะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งแยกมาเลยก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงคิดว่าจะใช่ไหมหรือว่าจะเป็นคนอื่น ใครมีทฤษฎีมีข้อมูลหรือการคาดเดาของตัวเองยังไงเนี่ยก็ลองเอามาโพสต์คุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยผมก็อยากจะขอขอบคุณครับ เหล่ามีมเมอร์สีเขียวที่เข้ามาร่วมสนุกกับเทศกาลกีฬาสีของทางการีน่ากันมาก ๆ เลย ถึงมันจะเหนื่อยเนี่ย แต่ผมก็ยอมรับว่าผมก็สนุกมาก ๆ เลยทีเดียว ขอให้ทุกคนเนี่ย keep the meme coming แล้วก็สำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ